นี่เธอน่ะไปดื่มชากับผมหน่อยไหมครับ ได้รับคำเชิญจากผมคนนี้นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยเชียวนะครับ ใช่ผมคามิเลโอทายาทผู้งดงามแห่งตระกูล silverthorn คนนี้ถึงกับตะลึงไปเลยนะครับ เพียงมองครั้งเดียวก็ถูกความงามของเธอขโมยหัวใจไป ถึงจะเล่นกับเด็กผู้หญิงมามากแล้วแต่ผมจะรับเธอเป็นเจ้าสาวก็ได้นะ เออ ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะคะแต่ว่า ขอปฏิเสธค่ะดิฉันถ้าไม่ใช่คนที่ท่าทางแข็งแกร่งกว่าตัวเองแล้วดิฉันไม่สนใจหรอกนะคะ ความเจ็บปวดยี่สิบปีนั้นคุณโรสผมนะแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ เพื่อเป็นผู้ชายที่คู่ควรกับคุณ ไปแล้วนะกาวมาเอพิก้า รอผมหน่อยนะครับ คุณโรสสุดที่รักของผม เอ้าจะบุกมาทางไหนก็เข้ามาเลยค่ะถ้าอย่างนั้น ขอรับข้อเสนอด้วยความเต็มใจค่ะ ยาก บุกเข้ามาช้าไปค่ะสมดุลร่างกายแกว่งเกินไปแล้วค่ะ เจอแล้วช่องโหว่ดาบเวทมนต์เพลิงทำลายล้าง ตัดสินใจพลาดนะ มันไม่ใช่ช่องโหว่ใหญ่พอที่จะใช้ท่าใหญ่ได้ ประมาทเกินไปแพ้หมดรูปเลยค่ะ ถึงเจอช่องโหว่ก็อย่ารีบร้อนให้คิดซะว่าศัตรูเคลื่อนไหวเร็วกว่าที่ประเมินไว้ หนึ่งจุดห้า เท่าเสมอค่ะ แต่ถึงยังไงก็นับว่าสู้ได้ไม่เลว ข้าเองก็ไม่ถนัดรับมือกับเวทมนต์ด้วยแหละนะถ้าโดนไอ้เมื่อกี้เข้าไปคงจะอันตรายไม่ใช่เล่นไม่ต้องเสียใจไปหรอกขอบคุณที่ชมค่ะ คุณโรสเท่มากเลยค่ะเชิญดื่มชาก่อนนะคะคุณโนอาขอบคุณค่ะ มีขนมด้วยนะคะ ว่าแต่ถึงจะบอกว่ามาซ้อมมือกันเมื่อไหร่ก็ได้ก็เถอะ มาแบบไม่บอกกล่าวแบบนี้ก็ทำเอาตกใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย รบกวนหรือเปล่าคะ ไม่ต้องคิดมากหรอกนะปกติก็อยู่บ้านอยู่แล้ว ก็แค่คิดว่าทำอะไรกระทันหันแบบนี้ไม่สมกับเป็นเจ้าเลยนะเท่านั้นเองนะต้องเป็นวันนี้เท่านั้นหรือยังไงกันนะ ไม่หรอกค่ะคือเหรอ อะไรกันล่ะนี่กลีบกุหลาบ ตามหาแทบแย่แน่คุณโรสทำไมถึงมาอยู่แถบบ้านนอกไม่เหมาะกับคุณแบบนี้กันหรือครับ ไม่ใจร้ายไปหน่อยหรือครับอุตส่าห์ส่งจดหมายแจ้งว่าวันนี้จะไปที่ยูเทเทียแท้แท้ๆผม คู่มั่นของคุณคามิเลโอลอสโด silverthorn ผู้นี้ คู่มั่น ใช่แล้วผมอัจฉริยะผู้เกิดในตระกูลผู้ใช้มนตรา silverthorn อันโด่งดังชายผู้มีอนาคตร่วมกับเธอไม่ใช่ค่ะ ดิฉันไม่มีคู่มั่นอะไรหรอกนะคะ เอองะงั้นเหรอเขาแค่พูดเอาตามใจชอบเองเท่านั้นเองแหละค่ะ เจ้าตัวก็พูดแบบนั้นแล้วเจ้าเป็นอะไรกับนางกันแน่ เป็นอะไรกันอย่างนั้นเหรอ ทางนี้ต่างหากที่อยากจะถาม คุณโรสถึงกับเมินสัญญาที่ให้กับผมมาพบคุณแบบนี้ ฮะ หรือว่านาย ชูรักเหรอ ไม่ใช่เฮ้ย เจ้านายเฟ้ยเจ้านาย เดิมทีดิฉันก็ไม่ได้คบกับใครอยู่แล้วค่ะ คุณโรสจริงเหรอครับ อะ ชูรักนี่มันคืออะไรกันน่ะ ถึงกับมีลูกที่โตขนาดนี้แล้วเหรอ ก็บอกว่าไม่ใช่ไงเล่า ข้าไม่ใช่เด็กนะ ข้าเป็นภรรยาของคนคนนี้ต่างหากค่ะ อะไรกัน คุณเป็นคนที่มีงานอดิเรกแบบนี้เองเหรอ ค่อยโล่งใจหน่อย ก็บอกว่าไม่ใช่ไง ไม่ต้องมาโล่งใจเลยนะ แล้ว ก่อนอื่นมาฟังเรื่องราวกันก่อนดีกว่าไหมโรสเจ้านี่เป็นใครกันแน่ ค่ะ เขาคุณคามิเลโอคือ เป็นเหมือนเพื่อนสมัยเด็กของดิฉันเองล่ะค่ะ เพื่อนสมัยเด็กเหรอ ตระกูลของฉันกับตระกูลของเขาเป็นหนึ่งในตระกูลที่ให้กำเนิดเมจระดับสูงจำนวนมาก น่าจะราวๆยี่สิบปีก่อนค่ะ เขากับดิฉันมาพบกันในโรงเรียนเวทมนต์เดียวกัน จากนั้นก็เป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกันมานาน แต่ว่านอกจากตอนเด็กที่ได้คุยกันนิดหน่อยแล้ว ก็แทบไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลย พูดอะไรกันล่ะครับคุณโรส ผมน่ะเฝ้ามองคุณมาโดยตลอด โดยเก็บความรู้สึกอยากจะคุยกับคุณเอาไว้ ผมฝึกฝนมาโดยตลอดเลยนะครับคำพูดทั้งหมดที่คุยกันเมื่อตอนยังเด็ก ถ้าไม่ใช่คนที่ท่าทางแข็งแกร่งกว่าตัวเองแล้ว ก็ไม่สนใจหรอกตั้งแต่ได้ยินคำพูดของคุณแล้ว เพื่อที่จะได้ขอแต่งงานกับคุณที่ท่าทางจะหลงไหลในชายที่แข็งแกร่ง จะบอกว่าลืมคำพูดนั้นไปแล้วหรือครับ คุณโรส ทำหน้าบอกว่าลืมไปแล้วชัดๆเลยนะครับนะ คุณโรสความรักของผมส่งไปไม่ถึงคุณเลยอย่างนั้นหรือครับ ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ ดิฉันเองเรื่องความรักอะไรแบบนั้น ก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่หรอกนะคะ ถ้าอย่างนั้นอย่างน้อยก็ช่วยมองผมที่แข็งแกร่งขึ้นแล้วทีเถอะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นคุณก็น่าจะสนใจผมขึ้นมาบ้างแน่ๆเลยครับ เฮ้ย นายนะ เป็นหัวหน้าของโรสก็คงจะเก่งระดับหนึ่งใช่ไหม นายมาดวลกับผมซะ ถ้าผมชนะแล้วก็ เธอก็น่าจะยอมรับผมได้ งี่เง่าชะมัด ว่าไงนะ คามิเลโอสินะ ถึงเจ้าจะแพ้หรือชนะ มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับความรู้สึกของโรสสักหน่อย เอาแต่ควบคุมคนอื่นแบบนี้ ไม่คิดว่ามันคืออีโก้หรือไง ถ้าอยากให้เขาหันมามอง ก็หัดทำความคิดถึงความรู้สึกของฝ่ายหญิงให้มากกว่านี้ ท่านแอดท่า มันไม่เกี่ยวกับนายไม่ใช่เหรอ มาบ้านข้าแบบนี้มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงกันเล่า ผมเองก็ไม่ได้อยากมาในที่สกปรกพันนี้สักหน่อย เล็กกว่าห้องเก็บของบ้านผมซะอีก นี่มันยังจะเรียกว่าบ้านคนได้อยู่อีกเลยเนี่ย ไปกันเถอะครับคุณโรส จะดื่มไวน์ที่บ้านผม หรือจะดื่มน้ำชากันดีล่ะครับ อ่า เฮ้ยเฮ้ย แกน่ะ ไปเจอกันข้างนอก อยากจะคุยกันไม่ใช่เหรอ ความผิดที่มาดูถูกบ้านข้าโทษคือตายสถานเดียวมาดวลแลกชีวิตกันเถอะถึงจะไม่บอกก็ตั้งใจแบบนั้นอยู่แล้ว มนุษย์ที่ไม่รู้จักเวทมนต์จะเอาชนะผมได้ยังไงกันเหรอเดี๋ยวจะแสดงความแตกต่างให้ดูมานี่เก่ามาเอพิก้า เจ้าพวกนี้คือสัตว์รับใช้ของผมเป็นทาสที่ทำงานให้กับผมเหมือนกับมือกับเท้าจะงอยปากของพวกมันจะคอยขัดขวางไม่ให้นายอะไม่ไม่ไม่หยุดเฮ้ยเจ้าพวกบ้ามันเจ็บไม่ใช่เหรอไปทางโน้นไป เลี้ยงไม่เชื่องซะจนหน้าทึ่งเลยนะเจ้าพวกนั้นน่ะ ฮึถึงจะไม่มีสัตว์รับใช้แต่ผมคนเดียวก็พอแล้วเจนเทิลเซน กีบดอกกุหลาบกลายเป็นดาบ คอยดูนะครับคุณโรสตั้งแต่วันที่คุณจากไปเป็นอัศวินผมก็เรียนรู้วิชาดาบเวทเสริมพลังจนได้วิธีต่อสู้เฉพาะตัวมาเป็นไงล่ะครับผมคนนี้เท่หรือเปล่าครับ ไม่เลยค่ะเริ่มจากการตั้งท่าแบบมือสมัครเล่นแล้วมีแต่ช่องโหว่ทั้งนั้นเลยค่ะอู้แรงโพดแต่ว่าถึงแบบนั้นก็ชอบครับ บุกแล้วนะ เป็นอะไรไป อัดพลังเวทลงดาบเท่านั้นเองเหรอ สมกับเป็นท่านแอท่าชนะง่ายๆเลยเจ้าค่ะไม่ค่ะถึงวิธีพูดจะเหมือนกับตัวร้ายเลยก็เถอะ เอายังไม่ได้ใช้เวทมนต์ท่านแอท่าไม่ถนัดรับมือกับเวทมนต์ถ้าใช้ออกมาคงจะรับมือยากแน่ โดยเฉพาะเขา เจ้าเมื่อกี้ตอนอยู่ในบ้านทำไมถึงไม่ถอดหมวกหา มันเสียมารยาทนะอยู่ในร่มก็ถอดหมวกซะ เอ๊ะ บนหัวนั่น เขาสีเงิน เจ้าคนที่อยู่ในบ้านแล้วไม่ถอดหมวกก็ไม่มีสิทธิ์มาสอนผมหรอก มิลเลอร์ เอ็กเซอร์สีเงินผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามคุณคงจะเคยได้ยินอยู่บ้างสินะ ตาสีเงินแอนติเคียทิล่าตราสีเงินแอนติเชียนแล้วก็ เขาสีเงินมินิตมัว พวกผมตระกูล silverthorn คือทายาทของพวกเขา silverthorn ในภาษาโบราณคือหนามสีเงิน สายเลือดของพวกผมส่วนใหญ่จางไปแล้วเขาเลยเหลือขนาดเท่าหนาม แต่ถึงอย่างนั้นพลังก็ต่างกับ mage หรือเอลฟ์ในแถบนี้อย่างเห็นได้ชัดไม่ต้องพูดถึงกับมนุษย์ จงตายซะเพื่อความรักของผมกับคุณโรสเถอะ ซอยเวิร์ก ถ้าหลบแล้วก็บ้านมัน ทั้งหมดนั่นข้าจะรับไว้ให้ดู ท่านอาท่าหลบเร็ว ฮ่าฮ่าฮ่าโดนเต็มๆทำได้แล้วนะครับคุณโรสผมชนะแล้วครับ น่าเสียดายนะ ถ้าปิดปากไว้ก็ไล่เวทมนต์ที่ถนัดไม่ได้แล้วล่ะนะ ป้าหน้าควรจะโดนไปเต็มๆแล้วแน่ๆเมื่อกี้มองผิดไปไม่ใช่เหรอไม่ ไม่ใช่ เมื่อคู่ไม่ผิดแน่ร่างกายของชายคนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีเงิน นอกจากดูถูกบ้านแล้วยังทำลายสวนอีกความผิดนี้ถึงตายก็ไม่อาจชดใช้ได้ ไม่ใช่แค่มนุษย์หรอกเหรอเขาเป็นใครกันแน่ ท่านแอท่า เห็นผลแพ้ชนะแล้วกรุณาปล่อยเขาเถอะค่ะ คนคนนั้นถึงยังไงก็เป็นเพื่อนเก่าของดิฉันค่ะคุณโรส ฮึ ก็ไม่ได้จะฆ่าจริงๆตั้งแต่แรกอยู่แล้ว โกหกชัดๆตั้งแต่ต้นจนจบรู้สึกได้แต่จิตสังหารทั้งนั้น ชายคนนี้ ไม่มีพลังเวทจริงๆด้วยก็แค่มนุษย์ธรรมดา ถ้าอย่างนั้นแสงสีเงินนั่นมันคืออะไรกัน ท่านแอท่าไม่บาดเจ็บนะเจ้าคะอ่าไม่เป็นไรจริงๆนะโดนก้อนหินใหญ่พุ่งใส่เคียวนะเจ้าคะ สาวน้อยคนนั้นดูดีๆแล้วตาสีเงินเหรอแต่ว่าเธอไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะใช้เวทมนต์ได้เป็นเพราะพลังรักบ้านละมั้ง เมื่อคู่ใจร้อนไปหน่อยเลยไม่ทันสังเกตนะ มีอะไรปกป้องชายคนนี้กันแน่ คุณคามิเลโอคะ คุณโรส เข้าใจแล้วใช่ไหมคะความอ่อนหัดของตัวเอง จะความแข็งแกร่งหรือความเป็นมนุษย์คุณก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาคนนั้นเลยค่ะ คุณคุณโรส ชอบคนคนนั้นหรือครับ ชอบค่ะ คุณคามิเลโอคะ คุณเองก็ด้วยค่ะเอ๊ะ ดิฉันชอบคนที่มีความพยายามค่ะ แม้จะเกิดในตระกูลที่ดีมีพรสวรรค์มากล้นมีตำแหน่งที่รุ่นก่อนสร้างมาอนาคตที่มั่นคง แต่ในโรงเรียนเวทมนต์คุณก็ยังเป็นคนที่ขยันยิ่งกว่าใครๆ แม้แรงจูงใจจะเป็นอะไรก็ตามคุณที่พยายามมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนั้นก็ยังยอดเยี่ยม ดิฉันเคารพคุณที่เป็นคนแบบนั้นค่ะ ดิฉันเองก็คอยเฝ้ามองคุณอยู่เหมือนกันนะคะคุณโรส คำพูดของดิฉันในตอนเด็กอาจจะสื่อสารไม่ดีนักแต่ที่ดิฉันชอบคนที่จิตใจแข็งแกร่งมุ่งหน้าสู่เป้าหมายไม่หยุดนั้นไม่ผิดแน่ค่ะแต่สิ่งนั้นจะเป็นความรักหรือความชอบหรือเปล่าดิฉันก็ไม่ทราบค่ะ ถ้าถ้าอย่างนั้นคุณโรสผมเองก็ยังมีโอกาสไม่ค่ะ ดิฉันเกลียดคนที่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นได้อย่างหน้าตาเฉยเป็นที่สุดดิฉันไม่มีแผนจะคบกับคนที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของดิฉันหรอกค่ะ ไม่นะคุณโรส ตัดบัวไม่เหลือเยื่อใยเลยนะ หลายวันต่อมา อรุณสวัสดิ์ค่ะ ทุกคน รองหัวหน้ารถอรุณสวัสดิ์ครับ หลังจากนั้นคุณคาเมเลโอก็ขอโทษท่านแอตท่าแล้วก็ได้กลับไป ก็ได้แต่หวังว่าหลังจากนี้เขาจะพบเส้นทางชีวิตใหม่นะคะ โอส อรุณสวัสดิ์ค่ะ ผู้กอง วันก่อนที่ลาหยุดกระทันหันต้องขอโทษด้วยนะคะ เรื่องนั้นช่างเถอะ เหมือนว่าท่านนายพลจะมีงานให้ฉันกับเธอแน่ ตามมาสิ ค่ะ โอ้ มาแล้วเหรอทั้งสองคน ที่จริงแล้วมีเรื่องจะปรึกษาเนาะพอดีอยากจะให้ผู้ชายคนหนึ่งไปทดลองเข้าร่วมน่ะ ว่าไง ให้ลองเข้าไปดูหน่อยจะได้ไหม ทดลองเข้าร่วมเหรอทดลองเข้าร่วมเพิ่งจะผ่านมาไม่ใช่เหรอครับ แล้วจู่ๆจะให้เขากองที่หนึ่ง เรื่องนั้นละเนาะพอดีมีเจ้าคนที่น่าสนใจอยู่นิดหน่อย เป็นเอ็กเซอร์แท้ๆ แต่ดูเหมือนจะสนใจเป็นนักดาบ ฝีมือดาบอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ด้านเวทมนต์ไม่มีปัญหา ถึงยังไงก็มาจากตระกูลเวทมนต์ชื่อดัง ถ้าเข้าหน่วยหนึ่งแล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ตอนไปสำรวจซากโบราณละเนาะและหรือว่า สบายดีหรือเปล่าครับ ผมชื่อคามิเลโอลอสโด silverthorn เพื่อที่จะได้เป็นชายที่เป็นประโยชน์ต่อคุณโรส จึงหวังเป็นอย่างยิ่งที่ว่าจะได้เข้าร่วมครับ คนรู้จักของเธอเหรอ ว่าแต่ทำไมแกถึงไม่ถอดหมวก แล้วอีกาเข้ามาในห้องของท่านนายพลได้ยังไง เจ็บโว้ย แกสอนเจ้านั่นให้มันดีๆหน่อยสิ <laughs> ผมเองก็ถูกเกลียดเหมือนกัน ไม่ไหวแล้วครับ แล้วจะเอามันมาด้วยทำไมกันเล่า โอ้ ดูท่าทางจะเข้ากันได้ดีเนาะที่พูดมานี่ท่านนายพลสายตาฟาดฟางแล้วนะคะ เข้ากันไม่ได้เห็นชัดๆเลยไม่ใช่หรือคะนั่น ความยากลำบากในงานของโรสผู้ขยันขันแข็งได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างแล้ว คามิเลโอกับกองอัศวิน ทุกท่านสบายดีหรือเปล่า ชื่อของผมคือคามิเลโอลอสโด silverthorn ตั้งแต่วันนี้ไปจะได้เข้ามาเป็นสมาชิกอัศวินหน่วยที่หนึ่งเหมือนกับคุณโรสอย่างเป็นทางการแล้ว อย่าเข้าใจผิดไปล่ะ แกไม่ได้เข้าร่วมตามปกติ เป็นแค่ทหารรับจ้างชั่วคราวเท่านั้นทำแค่งานเบ็ดเตล็ดเท่านั้นแหละ โห งานเบ็ดเตล็ดนี่ เช่นอะไรหรือครับ คือแบบเรื่องแบบนี้ที่บ้านผมมีคนทำให้หมดเลยอะได้ทำงานเหมือนกับคนปกตินี่มันน่าสนใจมากเลยอะครับ ว่าแต่เครื่องแบบกองอัศวินนี่ใช้ผ้าราคาถูกขนาดนี้เลยสินะครับเนี่ย ถ้าไม่มีเงินแล้วก็ผมบริจาคให้เอาไหมครับอะถ้าเรื่องเงินเดือนของผมแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะน่ารำคาญโว้ย คามิเลโอกับท่านนายพล โยชิยศเป็นเด็กดีน่อท่านนายพล สัตว์เลี้ยงของผมถ้าไม่ระวังอ่ะอ่ะอ้าว เก่ามากกับเอพิก้า เชื่องได้ไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่หรอก จุดสำคัญอยู่ที่เหยื่อล่อละน่อข้าเองก็มีสัตว์เลี้ยง แค่ฝึกสัตว์นะเรื่องหมูหมูน่อส่งอาหารมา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  จะว่าไปยังไม่เคยลองทำอาหารจากอีกาเลยเนาะท่านนายพลท่านนายพลท่านนายพลขอโทษครับ คามิเลโอกับกลุ่มสามหน่อ เฮ้เฮ้เด็กใหม่ รุ่นพี่เอ่อ กัตสมิธมาเลที่สำคัญกว่านั้นนายเป็นเพื่อนสมัยเด็กกับรองหัวหน้าโรสเหรอก็ก็ใช่หรอกครับถ้างั้นก็เล่าเรื่องของรองหัวหน้าสมัยเด็กๆให้ฟังหน่อยสิ เอก็ได้อยู่หรอกนะครับ พอเล่าแล้วก็ได้ของขวัญจากพวกรุ่นพี่มาโรสแฟนคลับเจ้าตัวไม่อนุญาตบัตรสมาชิกหมายเลขหนึ่งสองแปด มีคู่แข่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนเลยหรือนี่ประมาทไม่ได้เลยเอาเถอะคิดว่ายังไงคนที่รักคุณโรสมากที่สุดก็คือผมแล้วนะ คามิเลโอกับโรส คุณโรสนึกแล้วว่าคุณต้องรักผู้ชายคนนั้นใช่ไหมครับพูดเรื่องอะไรกันคะอย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้สิครับผมหมายถึงแอดท่าคนนั้นไง เลิกสนใจผู้ชายหน้าเบื่อที่รักแต่บ้านคนนั้นแล้วหันมามองผมเถอะครับ กรุณาเลิกว่าร้ายท่านแอดท่าด้วยค่ะเข้าข้างกันแบบนี้ว่าแล้วเชียวไม่ค่ะ ห่วงตัวคุณเองเถอะค่ะเฮ้ยแกน่ะอย่ามาว่าแอดท่าของฉันนะเว้ยแล้วก็อย่ามารู้จักกันตอนที่ฉันไม่เห็นเซ่เดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งซะหรอกแค่รู้จักกันก็จะฆ่ากันแล้วเหรือครับฮัตทิว ขออภัยด้วยครับอ้าวหัวหน้าสนใจการวาดรูปด้วยเหรือครับเนี่ย คามิเลโอกับคาย อ่ะอ่าก็นะ โอ้น่าทึ่งมากผิดกับลูกรักเลยนะครับเนี่ยนึกว่าจะวาดได้แต่ขยะเสียอีกต้องมองใหม่แล้วนะครับเนี่ย แกนี่ถ้าอยู่ในสังคมหัดระวังปากไว้บ้างจะดีกว่านะ โอ้เป็นรูปที่ดีเลยนะครับเนี่ยถึงจะสู้กับคุณโรสไม่ได้แต่ก็เป็นรูปหญิงสาวที่งดงามทีเดียวนะครับขอบใจก็นะถึงฉันจะคิดว่าตัวจริงสวยกว่าโรสก็เถอะ โหมีนางแบบด้วยหรือครับนี่ อย่าไปบอกใครนะเฮ้ย คามิเลโอกับความอิจฉา เฮ้ยคามิเลโอสินะเฮ้อ โอ้ เหมือนแกจะได้เข้าร่วมหน่วยหนึ่งโดยไม่ต้องสอบเลยนะเฮ้อเล่นเส้นละสิน่าอิจฉาจังนะ ที่พูดมานี่ลองคิดดูดูแล้วก็น่าสงสารนะครับคนที่ไม่มีเนี่ยต่อหน้าคนที่มีก็ได้แต่เปลี่ยนความอิจฉาเป็นคำพูดเสียดแทงโจมตีคนอื่นเพื่อความระบายโกรธของตัวเอง ผมเกิดมาในกลุ่มคนที่มีทั้งพรสวรรค์และหน้าตาเลยไม่สามารถทำความเข้าใจความรู้สึกทางโลกแบบคุณได้เลยแม้แต่น้อยเลยล่ะครับถ้าทำร้ายผมแล้วจะทำให้ความมั่นใจในตัวของคุณอันน้อยนิดของคุณพอใจได้แล้วก็ขอยินดีรับไว้ก็แล้วกันนะครับ ถึงฉันจะไม่ชอบหมอนั่นก็จริงแต่ความตรงไปตรงมาแบบสุดโต่งของหมอนั่นฉันว่าก็น่าชื่นชมอยู่เหมือนกันนะ อัจฉริยะด้านการกวนส้นตีนคนอื่นชัดๆเลยเห็นด้วยค่ะ อ้าวทำไมถึงโกรธล่ะครับก็เป็นเรื่องจริงแท้ๆรู้สึกแบบนั้นมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ